ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการ โดเนท นะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
ตาที่กลั้นเอาไว้ก็พลันไหลออกมา ขาที่เก็บเอาไว้ก็พลันวิ่งเข้าตาย รสชาติของชีวิตที่น่ากลัว คือประการว่าใครไม่เข้าใจ โอ้เธอเบื่อ และท้อเกินกว่าจะมีใครเข้าใจ โลกนี้มันโหด ร้ายกับเธอเกินไป กับเธอมากไป เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ ใครคงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ และไม่รู้ต้องไปอีกเท่าไร และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน กว่าจะถึงจุดหมายที่เธอวาดเอาไว้ โอ้เธอเบื่อ และท้อเกินกว่าจะมีใครเข้าใจ โลกนี้มันโหด ร้ายกับเธอเกินไป กับเธอมากไป เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ ใครคงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ และไม่รู้ต้องไปอีกเท่าไร และไม่รู้ต้องเดินอีกไกลแค่ไหน เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ ใครคงฝากความหวังไว้ มากมายกับเธอ และไม่รู้ต้องไปเท่าไร และไม่รู้ต้องเดินไกลแค่ไหน กว่าจะถึงจุดหมายที่เธอวาดเอาไว้ เธอคงแบกความหวังมากเกินไป เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ ใครคงฝากความหวังไว้มากมายกับเธอ
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผมขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าเล่นยังไงไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม อ่าสำหรับการเกานะครับ ผมกับเพื่อนๆนะครับ มาดูที่มือขวากันก่อนนะครับ วิธีการเกานะครับที่มือขวาก็ง่ายๆนะครับ ผมที่สาย หก ห้า และ สี่ เราจะเรียกว่าสายเบสนะครับผมถ้าผมบอกว่าดีดสาย หก หรือสาย ห้า สาย สี่ ก็ให้เพื่อนๆนะครับใช้นิ้วโป้งดีดนะครับผม ส่วนสาย สาม สอง หนึ่ง นะครับ ก็เรียงตามลำดับเลยนะครับผมก็คือนิ้วชี้ดีดสายสามนะครับ นิ้วกลางดีดสายสอง นิ้วนางดีดสายหนึ่ง แค่นี้นะครับผมวิธีการเล่นในเพลงนี้นะครับ ก็จะเป็นดึงแล้วก็ตบใช่ไหมครับ ผมก็จะมาสอนวิธีการตบกันก่อนนะครับผมเอาฟังมาเล่นก่อนสักรอบนึงนะครับ อ่าเพื่อนได้ยินเสียงตบใช่ไหมครับ การตบนะครับเราจะใช้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับของนิ้วชี้กลางนางนะครับผมซึ่งเราจะต้องเกี่ยวหรือดึงอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เอาบริเวณที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้นะครับ ตบเข้าไปแค่นี้นะครับ ก็คือจะเป็นนะครับ อ่าก็ให้เพื่อนฝึกแบบนี้กันก่อนนะครับ ดึงตบ ดึงตบอ่าให้เสียงออกก่อนนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งวิธีก็คือ เราจะใช้บริเวณแถวๆนี้นะครับ ตบเข้าไปที่สายนะครับผม ก็คือ อ่าก็ใช้วิธีการไหนก็ได้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปฝึกตบให้เสียงออกก่อนนะครับผมไม่ยากครับ อ่าก็มาดูอธิบายการเล่นในคลิปสอนนี้กันนะครับผมในคลิปสอนนี้ก็จะเป็นทั้งเกลานะครับ แล้วก็ดึงแล้วก็ตบนะครับผมก็จะมีทั้งหนึ่งห้องและครึ่งห้องนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยากนะครับผมมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ มาดูที่วิธีการเล่นในแบบหนึ่งห้องกันก่อนนะครับ วิธีการเล่นจังหวะการเล่นในแบบหนึ่งห้องจะเล่น เบสสามสองหนึ่งตบ ดึงดึงตบ ลองท่องจังหวะตามกันครับ เล่น เบสสาม สอง หนึ่ง ตบ ดึง ดึง ตบ อีกรอบครับ ท่องตามกัน เบสสาม สอง หนึ่ง ตบ ดึง ดึง ตบ อ่า ทีนี้ก็มาดูว่าในแต่ละคอร์ดเล่นยังไงนะครับผม อ่า ก็จากที่ผมบอกจังหวะการเล่นไปแล้วใช่ไหมครับ ก็คือจะเป็นเบสสาม สอง หนึ่ง ตบ ดึง ดึง ตบเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องมารู้สายเบส แล้วก็สายที่ดึงนะครับ ของแต่ละคอร์ดกันก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมารู้สายเบส แล้วก็สายที่ดึงของแต่ละคอร์ดกันก่อนนะครับ อ่ะผมก็จะเขียนไว้เห็นไหมครับ อ่ะเพื่อนลองดูตามกันนะครับผม อ่ะอย่างเช่นที่คอร์ดแรกใช่ไหมครับ คอร์ด G ใช่ไหมครับ ผมเขียนว่า G ดึง หก สาม สอง หนึ่ง ใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าที่คอร์ด G นะเบสก็จะเป็นสายหกนะครับ อ่าผมเขียนว่า G ดึงสาย หก สาม สอง หนึ่ง ใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าเบสก็จะเป็นสายหกแค่นี้นะครับผมทำเข้าใจก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นที่คอร์ด G เนี่ยก็จะเล่น หก สาม สอง หนึ่ง ตบ ดึง ดึง ตบ อ่า แล้วก็ไปที่คอร์ดต่อไปนะครับ E minor ใช่ไหมครับ อ่า ที่คอร์ด E minor ผมเขียนว่าดึงสาย หก สาม สอง หนึ่ง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบสก็จะเป็นสายหกนะครับ ที่คอร์ด E minor ก็จะเล่น หก สาม สอง หนึ่ง ตบ ดึง ดึง ตบ อ่า เพื่อนก็ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ คอร์ดต่อไปผมจะไปเร็วนิดนึงนะครับ อ่า ที่คอร์ด C นะครับ เบสเป็นสายห้า
หก
และดึงที่สาย ห้า สาม สอง หนึ่ง ก็จะเล่น ห้า สาม สอง หนึ่ง ตบ ดึง ดึง ตบ อ่า คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับ ที่คอร์ด A minor เบสเป็นสายห้า และดึงที่สาย ห้า สาม สอง หนึ่ง ก็จะเล่น ห้า สาม สอง หนึ่ง ตบ ดึง ดึง ตบ คอร์ดต่อไปครับ D ครับ ที่คอร์ด D เบสเป็นสายสี่ และดึงที่สาย สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็จะเล่น สี่ สาม สอง หนึ่ง ตบ ดึง ดึง ตบ อ่า แล้วก็ที่คอร์ดต่อไปครับ B minor ครับ ที่คอร์ด B minor ในคลิปสอนที่ผมจะจับแบบสามนิ้วนะครับ ก็คือเบสก็จะเป็นสายสี่ เวลาดึงก็จะดึงที่สาย สี่ สาม สอง หนึ่ง ก็จะเล่น สี่ สาม สอง หนึ่ง ตบ ดึง ดึง ตบ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ จับ B minor แบบสี่นิ้ว ก็จะเล่นเหมือนกับสามนิ้วที่ผมสอนไปนะครับ แต่ว่าท่านเพื่อนนะครับ กด B minor แบบทาบนะครับ เราจะย้ายสายเบสมาไว้ที่สายห้า เราจะย้ายสายเบสมาไว้ที่สายห้า ก็คือจะเล่น ห้า สาม สอง หนึ่ง ตบ ดึง ดึง ต บ แค่นี้นะครับผม อ่าทีนี้ก็มาดูคอร์ดที่เป็นครึ่งห้องกันบ้างนะครับ ก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็จะเล่นเหมือนกับ หนึ่ง ห้องเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะแบ่งครึ่งนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องไปทำความเข้าใจที่ หนึ่ง ห้องให้ได้ก่อนนะครับ เพราะว่าครึ่งห้องเนี่ยผมจะไปเร็วนะครับผมอ่าก็มาดูที่ท่อนฮุกกันนะครับ ตามกันไปข้างล่างนะครับอ่าผมก็จะอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ แค่ชุดเดียวนะครับ ส่วนชุดต่อจากนั้นเนี่ยก็เพื่อนๆก็ลองไปทำความเข้าใจดูนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่าผมจะอธิบายแบบละเอียดในชุดแรกนะครับ ก็มาทำเข้าใจตามกันนะครับผม คอร์ดที่เป็นครึ่งห้องเนี่ยผมจะจุดสีแดงไว้หน้าคอร์ดในเนื้อเพลงใช่ไหมครับ ผมจะจุดสีแดงไว้หน้าคอร์ดในเนื้อเพลง ที่คู่แรกเนี่ยก็จะเป็นคู่ของ G ไป B minor นะครับ ที่คู่แรกก็จะเป็นคู่ของ G ไป B minor นะครับผม อ่าที่คอร์ด G นะครับ จับ G ครับผม ก็จะเล่น หก สาม สอง หนึ่ง ตบ เปลี่ยนเป็น D minor ครับ เล่น ดึง ดึง ตบ อ่าอีกรอบนะครับ กลับไปที่คอร์ด G ครับ ที่คอร์ด G จะเล่น หก สาม สอง หนึ่ง ตบ เปลี่ยนเป็น B minor ครับ เล่น ดึง ดึง ตบ เล่นต่อเนื่องกันก็จะเล่นจับคอร์ด G ครับ เล่น หก สาม สอง หนึ่ง ตบ ดึง ดึง ตบ อีกรอบครับ จับคอร์ด G ครับ เล่นต่อเนื่องกันก็จะเป็นเล่น หก สาม สอง หนึ่ง ตบ ดึง ดึง ตบ อ่า อ่า แล้วก็ที่คอร์ดคู่ต่อไปใช่ไหมครับ ก็จะเป็นคู่ของ E minor นะครับ ไป D นะครับ ก็จะเล่น หก สาม สอง หนึ่ง ตบ ดึง ดึง ตบ อ่า ผมก็จะไปเร็วนิดนึงนะครับ เพื่อนก็ไปทำเข้าใจที่คอร์ดคู่แรกได้ก่อนนะครับ ก็จะเหมือนกับคู่แรกที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ ผมก็ไปทำเข้าใจกันก่อนนะครับ ก็จะเล่นทั้งเพลงครับผม One, two, three, four. หก สาม สอง หนึ่ง ตบ
ตาที่กลั้นเอาไว้ก็พลันไหลออกมา
ดึงดึง ตบ สี่ สาม สอง หนึ่ง ตบ
ตาที่เก็บเอาไว้ก็พลันวิ่งเข้าตา
ดึงดึงตบ หก สาม สอง หนึ่ง ตบ ดึง ดึง ตบ ห้า สาม สอง หนึ่ง ตบ ดึง ดึง ตบ หก สาม สอง หนึ่ง ตบ
รสชาติของชีวิตนี้น่ากลัว
ดึงดึงตบ สี่ สาม สอง หนึ่ง ตบ
หรือพูดกันว่าใครไม่เข้าใจ
ดึงดึงตบ หก สาม สองหนึ่ง ตบ ดึง ดึง ตบ ห้า สาม สอง หนึ่ง ตบ ดึง ดึง ตบ
โอ้เธอเบื่อ
หกสาม สอง หนึ่ง ตบ
และท้อ
ดึง ดึงตบ
เกินกว่าจะมีใครเข้าใจ
ห้า สามสองหนึ่งตบ ดึง ดึง ตบ
โลกนี้มันโห
หก สาม สอง หนึ่ง ตบ
ดร้า
ดึง ดึง ตบ
ยกับเธอเกินไป
ห้า สาม สองหนึ่งตบ ดึง ดึง ตบ
กับเธอมากไป
สี่ สามสองหนึ่งตบ ดึง ดึง ตบ หก สาม สอง หนึ่ง ตบ
เธอคงแบกความหวังมากเกินไป
ดึง ดึงตบ สี่ สาม สอง หนึ่ง ตบ
เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ
ดึง ดึง ตบ หก สาม สอง หนึ่ง ตบ
ใครคงฝากความหวังไว้มากมาย
ดึง ดึงตบ ห้า สาม สอง หนึ่ง ตบ ดึง ดึง ต ตบ หกสามสองหนึ่งตบ
และไม่รู้ต้องไป
ดึงดึงตบ
อีกเท่าไหร
สี่สามสองหนึ่งตบ
และไม่รู้ต้องเดินไกลแค่ไหน
ดึง ดึงตบ หกสามสองหนึ่งตบ ดึงดึงตบ
กว่าจะถึงจุดหมาย
ห้าสามสองหนึ่งตบ ดึง
เธอระวาระไว
ดึงตบ หกสามสองหนึ่งตบ ดึงดึงตบ สี่สามสองหนึ่งตบ ดึงดึงตบ หกสามสองหนึ่งตบ ดึงดึงตบ ห้าสามสองหนึ่งตบ ดึงดึงตบ
เธอเบื่อ
หกสามสองหนึ่งตบ
และท้อ
ดึงดึงตบ
เกินกว่าจะมีใครเข้าใจ
ห้าสามสองหนึ่งตบ ดึงดึงตบ
โลกนี้มันโหด
หกสามสองหนึ่งตบ
ร้า
ดึงดึงตบ
ยกับเธอเกินไป
ห้าสามสองหนึ่งตบ ดึงดึงตบ
เธอมากมา
สี่สามสองหนึ่งตบ
ย
ดึงดึงตบ หกสามสองหนึ่งตบ
เธอคงแบกความหวังมากเกินไป
ดึงดึงตบ สี่สามสองหนึ่งตบ
เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ
ดึง ดึงตบ หกสามสองหนึ่งตบ
ใครคงฝากความหวังไว้มากมาย
ดึง ดึงตบ ห้าสามสองหนึ่งตบ ดึงดึงตบ หกสามสองหนึ่งตบ
และไม่รู้ต้องไป
ดึง ดึงตบ
เท่าไร
สี่สามสองหนึ่งตบ
และไม่รู้ต้องเดิน
ดึง ดึงตบ
ไกลแค่ไหน
หกสามสองหนึ่งตบ ดึงดึงตบ ห้าสามสองหนึ่งตบ ดึงดึงตบ หกสามสองหนึ่งตบ
เธอคงแบกความหวังมากเกินไป
ดึง ดึงตบ สี่สามสองหนึ่งตบ
เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ
ดึงดึงตบ หกสามสองหนึ่งตบ
ใครคงฝากความหวังไว้มากมาย
ดึง ดึงตบ ห้าสามสองหนึ่งตบ ดึงดึงตบ หกสามสองหนึ่งตบ
และไม่รู้ต้องไป
ดึงดึงตบ
เท่าไร
สี่สามสองหนึ่งตบ
และไม่รู้ต้องเดินไกลแค่ไหน
ดึง ดึงตบ หกสามสองหนึ่งตบ ดึงดึงตบ
กว่าจะถึงจุดหมาย
ห้าสามสองหนึ่งตบ ดึง
เธอว่าระไว้
ดึงตบ หกสามสองหนึ่งตบ ดึงดึงตบ สี่สามสองหนึ่งตบ ดึงดึงตบ หกสามสองหนึ่งตบ ดึงดึงตบ ห้าสามสองหนึ่งตบ ดึงดึงตบ หกสามสองหนึ่งตบ
เธอคงแบกความหวังมากเกินไป
ดึงดึงตบ สี่สามสองหนึ่งตบ
เธอเริ่มเหนื่อยและล้าทั้งหัวใจ
ดึงดึงตบ หกสามสองหนึ่งตบ
ใครคงฝากความหวังไว้มากมาย
ดึง ดึงตบ ห้าสามสองหนึ่งตบ
เธอ
ดึงดึงตบ หกสามสองหนึ่งตบ ดึงดึงตบ ลอง ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ กดข้าม ภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม